โดยรวมทั้งหมดหมอแนะนำให้ฉีดนะคะว่ากลุ่มคนไข้โรคเลือดทุกคนนะคะสามารถที่จะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะคะแต่เดี๋ยวหมอจะแยกตามกลุ่มโรคอีกทีนึงณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกลุ่มคนไข้โรคเลือดอ่ะ มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อที่จะ ลด ความรุนแรงของการติดเชื้อนะคะแล้วก็ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลแล้วก็ป้องกันโรคตัวเองได้ด้วยนะคะอันต่อมาเนี่ยนอกจากที่ที่กลุ่มคนไข้โรคเลือดโดยทั่วไปแล้วต้องฉีดแล้วเนี่ยค่ะอยากจะมุ่งเน้นมุ่งมุ่งเลยนะคะอยากจะให้ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดอะค่ะควรได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกันเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ป่วยโรคเลือดบางกลุ่มเนี่ยนอนติดเตียงหรือมีภาวะภูมิต้านทานต่ำละหมออยากจะให้กลุ่มที่ดูแลใกล้ชิดเนี่ยค่ะพอฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะลดความรุนแรงของการเป็นโรคและลดการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนไข้โรคเลือดนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำด้วยนะคะนอกเหนือจากกลุ่มคนไข้โรคเลือดที่ได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะคะ
อ่า ได้